ห้าคู่เมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มหวานไปถึง สี่ ตัวครับ โดนเพียงแค่ตัวเดียวก็คือเลเช่นะครับ คิดว่าจะงานครับ สุดท้ายก็เป็นทางอูดิเนเซ่ครับชนะไปได้แต่ที่เหลือมาหมดเลยครับ และใครได้ติดตามนะผมใครเป็นสายเดียวเด็กก็ได้ยิ้มหวานกันแน่นอนครับ หรือจะเป็นในชุดโครงการในกลุ่มที่ผมจัดไปให้นะครับผมก็ได้ยิ้มหวานและเต็มปากใครได้ติดตามก็ดีใจด้วยแล้วกันนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครว่าไม่เห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ อีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับพี่เข้มนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้ง สี่ คู่เลยนะครับผมมาเริ่มที่คู่แรกครับสำหรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับเปิดกูดิสันปาร์คต้อนรับการมาเยือนทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ครับเจอกันมาใน head to head ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นทางแมนยูที่ดีกว่าครับแข่งขันมา หก เกมหลังสุดแมนยูชนะทั้งหมดนะแต่ว่าฟอร์มณปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าทางเอเวอร์ตันดูเหนือกว่าทางแมนยูเยอะครับแข่งขันมาทุกรายการเนี่ยแข่งขันมาทั้งหมด หก เกมครับชนะไปถึง สี่ เกมครับเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เองโอ้โหมาตรฐานคนละเรื่องกับแมนยูเลยแล้วมามองฝั่งแมนยูครับถามว่าดูแย่ไหมมันก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าแข่งขันมา ห้า เกมชนะไป สามครับแพ้ไป สอง แต่ว่าแพ้ทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับกับทางแพ้พาเลซนั่นเองนะครับแต่กับการที่แพ้สเปอร์ครับเรารู้เลยว่าวันนั้นครับแมนยูขาดตัวนักเตะเยอะมากๆครับแล้วก็เล่นไม่เอาทรงเลยตัวนักเตะที่มันขาดหายไปอย่างทางลูชอนะครับผมลิซันโดมาร์ติเนสครับหรือจะเป็นทางจอห์นนี่อีแวนที่ยังไม่พร้อมครับแดนกลางคอบบี้ไมนูครับคิเตริเซนครับอูกาเต้ก็ยังไม่พร้อมแนวลุกอามัดเตาเล่ก็ยังไม่พร้อมโอ้โหความพร้อมดูขาดหายเยอะมากๆครับแต่ทางเอเวอร์ตันเองก็ขาดหายมากเหมือนกันนะผมสำหรับวันนี้ครับทั้งโดมินิกคาเวิร์ดเลวินครับอาร์มาโดโบย่าครับมังกาล่าเอดีอาร์ก็ยังไม่พร้อมครับแนวรับก็นาธานแพทเทอร์สันครับหรือเป็นทางโคลแมนก็ยังไม่พร้อมก็ความพร้อมดูแย่กันทั้งคู่ครับแต่ในเรื่องกระแสที่มันเปิดมาวันนี้เปิดมาเสมอตัวแบบนี้นะครับถามว่าทีมไหนมีโอกาสมากกว่าครับผมก็ยังแอบเทใจที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านะเพราะว่าในเรื่องของแรงผลักดันครับแล้วก็ในการที่เขาเพิ่งแพ้นัดที่แล้วมาอาโมริมเขาน่าจะมีแผนมาแก้อยู่แล้วครับในเรื่องกระแสเปิดมาเสมอตัวอย่างนี้ผมมองว่าการที่เราลุ้นเชียร์แมนยูมีโอกาสผิดหวังน้อยมากๆเต็มที่ก็แค่ลุ้นเชียร์ฟรีไปนะผมนัดนี้ผมเลือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูมีโอกาสสดใสมากกว่าครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นั่นเองครับเป็นทางไอ้ปิญญาอาร์เซนอลครับวันนี้เปิดเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับการเยือนทางขุนค้อนเวสต์แฮมครับคู่นี้ชัดเจนว่าในเรื่องของ head to head ครับในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับผมเป็นทางอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าครับนัดแรกเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปชนะเวสต์แฮมมาได้ด้วยสกอร์ถึงห้าประตูสองครับมาดูฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางอาร์เซนอลเองนะผมถามว่าดูแย่ไหมไม่ได้แย่เลยนะผมแข่งขันมา ห้า เกมเนี่ยชนะถึง สี่ เกมครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวแพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับแต่ถ้ามองกลับกันกับเกมในบ้านในเอมิเรตสเตเดียมเนี่ยแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดไม่แพ้กันเลยนะชนะไปถึง สาม เกมครับเสมอไป สอง เกมแต่ในนัดเสมอครับในศึก เอฟ เอ ครับอังกฤษเนี่ยเขาก็พ่ายจุดโทษให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะผมแต่เขาก็ต้องพูดตรงๆว่า rotation เตะเยอะเหมือนกันนะครับกับกันกับทีมเยือนนะครับผมอย่างทางเวสต์แฮมครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่มากครับแข่งขันมา ห้า เกมหลังสุดชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอไป หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกมครับนัดล่าสุดก็แพ้เบรนท์ฟอร์ดด้วยในลอนดอนเนี่ยทางเวสต์แฮมก็มักจะสู้ใครไม่ค่อยได้ด้วยนะครับผมและในเรื่องตัวความพร้อมเองทางเวสต์แฮมก็ไม่ใช่ว่าจะดีครับทั้งลูคัสปาเกต้าครับมิคาเอลอันโตนิโอครับนิโคลัสคูฟุกครับหรือเป็นวลาดิเมียร์คูฟาว ก็ยังไม่พร้อมความพร้อมดูขาดหายเยอะมากๆกับการกับทีมอย่างอาร์เซนอลครับก็จะมีเรื่องของแนวรุกซะส่วนใหญ่ครับที่ยังขาดหายไปอย่างทางคายฮาวเวิร์ดครับกาเบรียลเจซุสมาร์ติเนลลี่และก็บุกโยซาก้านะครับผมแนวรับก็มีโทมิเยสุตัวเดียวเนาะที่ยังไม่พร้อมครับแต่ยังมีลาฮิมเซอร์ลิงครับหรือจะเป็นทางอเลโดทอสซาครับก็ต้องมารอลุ้นแหละว่าทางอาร์เซนอลวันนี้จะทำได้ถึงสองประตูไหมเพราะว่ากระแสแอบเปิดมาแรงมากครับแต่กับการที่เขาเล่นในเอมิเรตสเตเดียมครับกระแสแอบเปิดมาแรงขนาดนี้ผมก็ยังมั่นใจว่าอาร์เซนอลครับในความที่เขาจะมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่เนี่ยเขาก็น่าจะใส่สุดใส่เต็มในนัดนี้ครับและเป็นการเล่นในบ้านด้วยเล่นโชว์แฟนบอลอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับนัดนี้ก็มั่นใจว่าอาร์เซนอลจะเปิดบ้านถล่มทีมอย่างเวสต์แฮมไปได้อย่างน้อยสองประตูมีให้เราให้เห็นแน่นอนครับจิ้มไปที่ทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้เลยนะครับส่วนคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นทางอิปสวิชทาวน์ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางอิปสวิชนะบุกไปชนะสเปอร์คาบ้านเลยครับด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับแน่นอนว่าทีมอย่างอิปสวิชเองครับฟอร์มก็ดูย่ำแย่ครับโดยการที่เขาแพ้มาสี่เกมติดครับเพิ่งมาปลดล็อกชนะทีมอย่างโคเวนทรีครับในศึกเอฟเอคัพอังกฤษแล้วก็นัดล่าสุดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเขาก็บุกไปเสมอแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับกับเกมกับทีมเยือนนะผมอย่างทางสเปอร์ครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มดูแย่ไหมมันก็อยู่ในโซนที่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในการแข่งขันเขามาห้าเกมเนี่ยเขาชนะไปถึงสามนะแพ้ไปสองครับแต่ว่าชนะทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแพ้วิลล่าแพ้ลิเวอร์พูลครับชนะเบรนท์ฟอร์ดครับแล้วก็ชนะทางเอลฟอร์ดมาได้นั่นเองนะครับสเปอร์ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ประสบพบเจอกับปัญหานักเตะบาดเจ็บเยอะมากๆครับอย่างคริสเตียนโรเมโรครับมิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับหรือจะเป็นทางดากูซินก็ยังไม่พร้อมครับแดนกลางก็จะไม่มีทางติโมแวร์เนอร์ครับหรือจะเป็นทางเบนคันคูก็ยังไม่พร้อมครับแนวรุกเนี่ยนะผมซอนฮึงมินริชาร์ลิสันโดมินิกโซเลนเก้ไม่พร้อมเลยโอ้โหความพร้อมดูขาดหายเยอะมากๆครับกับการกับทีมเจ้าบ้านก็ไม่ธรรมดาครับขาดทุกตำแหน่งเหมือนกันแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับวันนี้ทางสเปอร์ครับเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูเองแน่นอนว่ากระแสแอบเปิดมาเบาครับและก็นัดแรกเนี่ยทางทีมเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์ครับบุกไปเยือนตบสเปอร์คาบ้านมาแล้วนะครับผมและวันนี้มาเล่นในบ้านตัวเองก็เขาก็เล่นอย่างไม่กลัวอยู่แล้วครับแต่แน่นอนว่าสเปอร์ครับนักเตะมันขาดหายเยอะขนาดนี้กับการที่จะบุกไปชนะอิปสวิชทาวน์เลยเนี่ยผมพูดได้เลยว่าเป็นเรื่องยากมากๆครับและกระแสเปิดมาขอเพียงแค่จบหนึ่งประตูผมก็พูดตามตรงว่าสเปอร์มันดูมีความเหนือกว่าแหละแต่ผมมั่นใจว่าสเปอร์วันนี้จะบุกไปไม่ชนะอิปสวิชทาวน์อย่างแน่นอนครับถ้าเลือกไปเลือกเชียร์จริงๆผมมองว่ากับการที่สเปอร์ไม่มีตัวความพร้อมที่ดีขนาดนี้นะครับผมนัดนี้ก็มั่นใจว่าทางอิปสวิชทาวน์น่าจะยันอยู่ครับวันนี้ขอจิ้มที่ทางอิปสวิชทาวน์ไว้ดีกว่านะครับส่วนคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับก็เป็นสิงห์ปะทะสิงห์ครับอย่างทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าครับวันนี้เปิดวิลล่าปาร์คครับต้อนรับการมาเยือนทางสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับคู่นี้ครับเจอกันมานัดล่าสุดครับเล่นในบ้านของทางเชลซีครับเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นั่นเองครับเชลซีชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึงสามประตูศูนย์เลยนะครับผมแน่นอนว่าทางวิลล่าเองครับแข่งขันมาห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้สองเกมครับเสมอไปสองแพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยรวมถือว่าดูกลางๆมากๆครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับทางลิเวอร์พูลเนาะแต่ว่าเขาเล่นในบ้านด้วยนะผมก็ถือว่าเป็นเกมหนักเหมือนกันกับเกมกับทีมเยือนทางเชลซีครับที่ต้องบอกว่าแพ้ไปแล้วสองเกมติดครับแพ้กับไบรตันทั้งสองนัดเลยนะครับผมไม่ค่อยถูกกับไบรตันเท่าไหร่แต่เรื่องของตัวความพร้อมครับทางเชลซีวันนี้ก็หนักเหมือนกันครับทั้งในเรื่องของกุตโต้บาเดชิลโฟฟาน่าครับแดนกลางก็มาดูอิเก้ครับโรมิโอลาเวียครับแนวรุกก็มิเคโลมูลิกครับแล้วก็นิโคลัสแจ็คสันก็ยังไม่พร้อมความพร้อมดูขาดหายเยอะมากๆครับกับการกับทีมเจ้าบ้านอย่างทางวิลล่าครับที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็ เป็นแนวรับส่วนใหญ่ครับกามาล่าเปาตอเลสครับหรือจะเป็นทางไมตี้แคทก็ยังไม่พร้อมครับดีตาซี่ก็เล่นไม่ได้ครับแดนกลางครับลอบแบ็กลี่ครับอาบดูโอนาน่าก็ลงไม่ได้ครับได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็แนวรุกก็เลโอไบลี่ก็ยังไม่พร้อมครับความพร้อมก็ดูขาดหายเยอะเหมือนกันเท่ากับว่าช่วงนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่านักเตะดูเปราะบางอย่างมากครับขาดหายไปเยอะแทบทุกทีมเลยและในเรื่องของกระแสวันนี้ที่มันเปิดมาครับวันนี้วิลล่าเปิดมาเสมอเชลซีครับแน่นอนว่าตอนแรกกระแสเนี่ยเปิดมาเป็นทางเชลซีต่อใช่ไหมแต่ณปัจจุบันนี้เปิดมาเสมอตัวแล้วครับแล้ววันนี้เล่นในวิลล่าปาร์คด้วยนะครับผมกับการที่เล่นกันที่กองหน้าดูขาดหายกันทั้งคู่ในเรื่องของตัวจบสกอร์มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเชลซีเพิ่งแพ้ไบรตันไปสองนัดติดนัดนี้เขาก็ต้องเอาแล้วนะครับผมกระแสเปิดมาเสมอตัวนี้ผมมองว่าเต็มที่ก็แค่ลุ้นเชียร์ฟรีไปนัดนี้ก็ยังมั่นใจว่าทางเชลซีก็น่าจะบุกไปคว้าสามแต้มได้ครับนัดนี้ขอเลือกเชียร์ที่ทางซิงบูเชลซีได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จัดไปในทั้งหมดสี่คู่ครับตัวแรกครับให้เลือกเชียร์ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตัวที่สองครับเลือกเชียร์ทางอาร์เซนอลครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ทางอิปสวิชทาวน์ครับและตัวที่สี่ครับเลือกเชียร์ทางสิงห์บลูเชลซีนั่นเองใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มพี่เข้มนะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาทุกท่านไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ